สวัสดีครับ BuayKem นะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มรองเท้าเพื่อที่จะมาเตะบอลแล้วก็ทำภารกิจกันนะครับผม
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครจะได้รองเท้าอะไรแล้วภารกิจจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ
ดูกันครับ
เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราจะได้รองเท้าอะไร มีโจของเราวันนี้สตาร์ท
เรียงเนี่ย
มีบูทนะฮะ แล้วก็มี slipper ยูนิคอร์น สุดท้ายครับ ถุงขยะฮะก็วิธีการสุ่มของเราครับ ผมจะทำการใส่ชื่อของไว้ที่นี่นะฮะกงล้อสุ่มของนะครับแล้วให้แต่ละคนเนี่ยเป็นคนจับว่าใครจะได้อะไร เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
คนแรกครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาผมก่อนก็ได้อ่ะผมก่อนนะฮะ
คุณโดมครับ
แตะเพื่อหมุนวงล้อครับ จะได้อะไรจะได้อะไรไอ้เหี้ย โอ้โห โอเค โอเคครับผมได้ถุงขยะนะฮะแล้วก็ ไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับคุณมาร์ทฮะ
มาดูกันครับ
เรียกเลยครับ เรียกเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ของดีฮะอันนี้ยูนิคอร์นครับผม คุณมาร์ทได้ยูนิคอร์นไปนะฮะ
ครับคนนี้เลยครับ ทำการสุ่มครับ
สุ่มอะไร อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไหนดูสิ
โอเคครับ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ชุดยางครับ
โอ้โห คืออะไรต้องใส่เตะเหรอ
ใช่แล้ว
มาครับบูทยางนะฮะ อันเล่นแรกครับไป โอ้โหเอ้าเข้า บูทยางมันเอาว่ะ
วัยรุ่นบ้านน้ำท่วม
ไหลมาครับลูกสอง โอ้โหเข้าอีกแล้ว สองลูกแล้ว
บูทยาแม็กโอพีจัด
มา ลูกสาม
ไอ้เหี้ยยิ่งเตะยิ่งแย่วะ
ใครมาเดินถือกล้องดิมึงอะมานี่มึงอะ
เขายิงตรงนี้ ยิงไม่เข้านี่
โอ้โห จะล็อกหลบซะหน่อย อะไรวะ
ขอดูตีนหน่อยครับ
ขาดแล้วครับ อันนี้ คนต่อไปครับยูนิคอร์นฮะ ยูนิคอร์นบอยพร้อมยังพร้อมยังไปครับ มาแล้ว โอ้ยไอ้เชี่ยทำไมเข้า
ไม่ตั้งใจอะเรา
ซัดแรงๆไม่เข้า มา โอ้โห
ลุยลุยลุย
super save ฮะ ไปไหลมาแล้ว ยูนิคอร์น ใช้ได้ครับใช้ได้
ให้ตรงอ่ะไหลหมดเลยวะ
ต่อไปดวล1 ต่อ 1
มาครับ ตัวฮะ อะไรเรียบร้อยเรียบร้อย ไปไป โอ้โหแทงจะตามไม่ทันนะ นะครับ ไปครับ อ๋อ
เคาะให้ตรงเลยเดี๋ยวตรงเคาะคืนมึง
ไปครับตัว
โอ้ยร้อยต้น โอกาสครั้งที่สองเลยครับผม แย่จริงๆครับผม มาตายมาแล้ว
มาครับคนสุดท้าย ไปคนไม้ก็ยูนิคอร์นตัว
วันนี้ต้องระวังวันนี้มันดูเท้ามันได้
ไปครับ โอ้ยโอ้โห สกัดไปแล้ว โอ้ยอะไรมึงเนี่ย <laughs> ลูกสองครับไป ไปครับไป ไปยังไงโอ้ อัดแล้วตอนนี้จังหวะนี้ไม่สนแล้ว
เอากูไปทำอะไรเนี่ย
ไป ไป ไปไปแล้วอุ้ยเซฟ โอ้โห
มาอันสุดท้ายยิงจุดโทษใช่ไหม
มาครับ challenge ต่อไปจุดโทษ ไป เฮ้ย โอ้โหบูทยางมัน OP จริงๆลูกสองฮะ โอ้โหมันช้าสกไกลเลย จอจินโญ่ <laughs> กระโดดยิงมาลูกสาม <laughs> อะไรเนี่ย
ผมพลาด อันนี้หมั่นไส้เปล่า อารมณ์เปล่าเราอะ อารมณ์หรือเปล่าของมันวินเทจเราเกษตรอินทรีย์ไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ยิงดียิงดี
โอ้
เดี๋ยวผมไม่ลงว่ะ
อะไรวะ
Messi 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 Messi
ทำไมลูกสุดท้ายต้องว่า
พูดแล้วก็
พลาดนะครับ
เขาอัดอันนี้อัดจุกอัดจุก
นะ มันไม่เห็นนะไกลๆอ้าวเฮ้ย้เข้าอ่ะโอ้ย
โอ ยเฮ้ยมึงแม่งมึงไปแอดอะไอ้ที่ไม่ตั้งใจเซฟอะ
ไป โอ้ย ลูกสองพลาดครับแต่เขาเข้าลูกแรกไปแล้ว โอ้โห สุดยอดครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ challenge สนุกๆของพวกเรานะครับผม คราวหน้าอยากได้อะไรมาเป็นรองเท้า
ครับผม
บอกมาเดี๋ยวเราจะหามาให้
อืม
นะครับผมสำหรับวันนี้ บูทยางกับยูนิคอร์น และถุงขยะขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอยบอร์ดเกมนะครับผมโอ้ยไม่เอาใหม่ครับ
<laughs> เอ้ย
เดี๋ยวผมไปโกดีกว่า
หลับตาด้วย
<laughs> ยูนิคอร์น
มาแล้ว
<laughs> ยังไงโอ้อัด
ซ้ายจุดโทษ
เอากูไปทำอะไรเนี่ย
<laughs>